สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับรถอีกแล้วนะคะ วันนี้รถนะคะจะพาทุกคนไปดูเจ้ามาสด้านะคะ ซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่าสีแดงแรงฤทธิ์จริง ๆ เลยนะคะ ก็คือว่าวันก่อนนะคะรถได้ถ่ายเป็นรูปภาพให้ดูแล้วใช่ไหมคะวันนี้จะพาไปชมคันจริงเลยนะคะว่าคันที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะคือเจ้ามาสด้าสองนะคะ เอ็กซ์ ดี นะคะเป็นเจ้า เอ็กซ์ ดี นะคะตัวนี้เป็นตัว high top สุดด้วยนะคะ ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะใช้น้ำมันเป็นดีเซลนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ
ก่อนที่เราจะไปชมด้านในนะคะ เรามาดูด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ น้องมีความสวยงามแวววับอย่างนี้เลยนะคะ ใหม่มากคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ เจ้า Mazda สอง เอ็กซ์ ดี Sport High Plus ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อปอ่าคันนี้ตัวท็อปเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันเป็นดีเซลนะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยสวยๆนะคะ ใครที่ชอบรถ Mazda นะคะ มองหาที่อยากจะได้รถสปอร์ตแนวสปอร์ตสปอร์ตสักคันหนึ่งมาใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยแดงแรงฤทธิ์นะคะ Mazda สองนะคะ คันนี้นะคะเหมาะมากสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะคะวัยกำลังตั้งตัวนะคะ ก็ไม่อยากจะออกป้ายแดงเป็นภาระเยอะจนเกินไปนะคะ ลองมาดูนะคะ เป็นรถยนต์มือสองนะคะ เสมือนใหม่เลยนะคะ เหมือนใหม่มากใหม่เอี่ยมจริงๆนะคะ ได้ไปรับรองนะคะ ไม่เสียใจแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือกว้างจริงๆนะคะอ่านะคะจุมากในการใส่ของนะคะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ สามารถใส่ของได้เยอะแล้วก็จุกันเลยทีเดียวนะคะ ช่วยดับกลิ่นได้ด้วย อ่าจะไม่เข้าในห้องผู้โดยสารนะคะ เราไปดูด้านในกันค่ะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงนะคะ ด้านในนะคะ เปิดเข้าไปปุ๊บนะคะ ด้านในนี้นะคะก็จะเห็นเลยนะคะอ่านะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกนะคะ ใช้ระบบไฟฟ้าเป็นเบาะหนังนะคะอ่ามาสด้าสองคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังตัดด้วยแถบแดงนะคะ ให้ความเป็นสปอร์ตด้วยด้ายแดงนะคะอ่าแล้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะอ่าคันนี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ด้วยนะคะอ่ามาดูค่ะคันในนี้มีหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะคันนี้อ่าคันนี้ดูเลยคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ให้ดูกันช้าๆเลย เบาะหนังนะคะข้างหน้าอ่าข้างในนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าออปชั่นค่อนข้างที่จะครบจริงๆเลย มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ตัดเบาะเบาะ ดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าลูกค้านอกเหนือจากเบาะหนังแล้วนะคะ ตรงกลางนะคะจะมีช่องวางของให้เราด้วยวางแก้วได้ถึงสองแก้วเลยนะคะ และนี่ก็คือเจ้า Mazda สอง เอ็กซ์ ดี Sport High Plus ปี สองพันสิบห้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นรถของเรานะคะ เจ้ามาสด้าสองตัว เอ็กซ์ วี คันนี้นะคะ ภายในบอกก่อนเลยว่าสวยหรูหราจริงๆเป็นห้าประตูนะคะลูกค้าคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แล้วก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์นิ่งมากจริง ๆนะคะ นั่งสบายมาเป็นครอบครัวก็นั่งได้นะคะสะดวกนะคะในการใช้ชีวิตในเมืองนะคะคล่องตัวนะคะสำหรับสาวๆนะคะ ที่ชอบสีแดงนะคะ แนะนำเจ้าตัว มาสด้าสองคันนี้เลยนะคะวันนี้นะคะรถก็อยากจะมาบอกทุกคนว่า คนที่อยากจะออกรถกับรถโฟกัสนะคะ ที่มองหารถมือสองอยู่ตอนนี้นะคะ เรามีแคมเปญค่ะทุกคนวันนี้เรามีแคมเปญโปรช่วยผ่อนนะคะ แล้วก็เรามีโปรส่วนลดให้อีกสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับเรานะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรถด้วย แล้วก็ให้กับบริษัทรถโฟกัสด้วยนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะมีด้วยกันสองสาขานะคะ สาขาแรกนะคะ เราจะอยู่ตรงข้ามโลตัสลพบุรีค่ะ และสาขาที่สองนะคะ เราจะอยู่กันที่สาขาวงเวียนกรมประชานะคะฝากทุกคนด้วยในในเรื่องของแคมเปญและก็โปรโมชั่นนะคะ อยากให้ทุกคนได้รถสวยๆได้รถคุณภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ มาออกรถกับรถโฟกัสง่ายนิดเดียว